สวัสดีจ้าเด็กๆเราก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองที่เกี่ยวกับเรื่องของบทเห่กล่อมพระบรรทมเห่เรื่องจับระบำนะคะ วันนี้ครูอ้อยก็จะมาให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของคำศัพท์ที่มีอยู่ใน บทเห่กล่อมพระบรรทมเห่เรื่องจับระบำนะคะ แล้วพรุ่งนี้ถ้าเป็นคลิปที่สามจะเป็นลักษณะของการอ่านทำนองเสนาะของบทเห่กล่อมพระบรรทมเห่เรื่องจับระบำนะคะครูจะมีคลิปมาให้นักเรียนดูนะคะในวันพรุ่งนี้ ส่วนวันนี้เราจะเรียนเรื่องคำศัพท์นะคะ แล้วก็ แบบฝึกหัดท้ายบทกันนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรียนรู้คำศัพท์คำศัพท์น่ารู้นะคะ กระสินนะคะ เวลาเขียนคำอ่านเห็นไหมคะ กระสิน กระสินก็แปลว่าแม่น้ำสายน้ำนะคะ กินนรีนะคะ เวลาเอามาอ่านเป็นคำอ่านนะคะกออีนอกินนออะนะรออีรี กินนรีก็หมายถึงอมนุษย์ในนิยายมีสองชนิดนะคะ ชนิดหนึ่งเป็นครึ่งคนครึ่งนก ท่อนล่างเป็นนก อีกชนิดหนึ่งมีรูปร่างเหมือนคนนะคะ เมื่อจะไปไหนมาไหนก็จะสวมปีกและหางบินไป ถ้าเป็นเพศหญิงจะเรียกว่ากินนรี ถ้าเป็นเพศชายก็จะเรียกว่ากินนร นะคะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ ถ้านักเรียนใครเคยดูเรื่อง มโนรานะคะ เกี่ยวกับมโนราบูชายัญนั่นก็คือลักษณะของกินนรีนะคะ หรือใน ในเรื่องของพระสุทนมโนรานะคะ ต่อมานะคะ อินทนิน อินทนินคืออะไร คือชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง ดอกสีม่วงแดงหรือสีชมพูนะคะ ออกเป็นช่อตั้งตรง เมล็ดและใบใช้ทำยาได้ เห็นไหมคะ นี่คือลักษณะของต้นอินทนิน คำศัพท์คำต่อมา โกลาหลก็คือเสียงกึกก้องอื้ออึงวุ่นวาย คิมหันก็คือฤดูร้อนนะคะ ฤดูร้อน จักรราศีก็หมายถึงอาณาเขตของดวงดาวที่โคจรนะคะ ดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ จินดาก็หมายถึงแก้วมีค่า คำศัพท์ต่อมานะคะ มีคำว่าชวัดเฉวียน ก็คืออาการที่บินวนไปเวียนมา อย่างผาดโผน ชวีนะคะ ชออาชะหอวออีหวี ชวีนะคะ เวลามาเขียนคำอ่านนะคะ มีหอหีบเข้ามาช่วย แปลว่าผิวกาย ช่วงก็คือสว่างรุ่งโรจน์ เทวันนะคะ ทอเอเทวออะนอวันยอหญิงเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กลเวลาเขียนคำอ่านก็เป็นตัวนอหนูนะคะ ก็คือพวกชาวสวรรค์ที่มีตาทิพย์หูทิพย์แล้วก็กินอาหารทิพย์นะคะ คำศัพท์ต่อมานะคะ ปัจฉิมนะคะคำว่าปัจฉิมนะคะ ในที่นี้ก็หมายถึงข้างหลังสุด ราหูก็คือชื่ออสูรตนหนึ่งที่มีตัวขาดครึ่งท่อน เชื่อกันว่าเมื่อเวลามีสุริยคราสหรือจันทคราส เป็นเพราะดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ถูกราหูอมไว้นะคะ วสันตฤดูเห็นไหมคะ คำอ่านอ่านว่าวสันตฤดูในที่นี้หมายถึงฤดูฝน เวหาหมายถึงฟ้าอากาศหรือท้องฟ้านั่นเองนะคะ สัพพยอกนะคะ ก็หมายถึงการหยอกเย้านะคะ สินทูลำน้ำแม่น้ำสายน้ำทะเลนะคะ ต่อมานะคะ สุรางก็คือนางฟ้า หาวก็คือท้องฟ้า อมฤตก็คือน้ำทิพย์นะคะ อับปางก็คือล่มจมแตก ต่อมาเราก็มาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนกากบาททับตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้อง นะคะ ข้อที่หนึ่ง นะคะ ข้อหนึ่งถามว่าตำนานที่มีความหมาย ตรงกับข้อใดมากที่สุดนะคะ ก็คือคำว่าตำนานมีความหมายตรงกับข้อใดมากที่สุด นักเรียนลองอ่านนะคะ ข้อกอไก่เรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ขอไข่เรื่องราวนมนานที่เล่าสืบต่อกันมา คอควายเรื่องเร้นลับที่หาข้อพิสูจน์ไม่ได้ งองูเรื่องแต่งเพื่อเป็นเหตุให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นักเรียนคิดว่ามันน่าจะเป็นข้อไหนคะ นักเรียนลองตอบดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อ คือข้อ คือข้ององูนะคะ ตำนานก็คือเรื่องแต่งเพื่อเป็นเหตุผลให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีใครตอบถูกบ้างไหมคะ คุณคิดคุณครูคิดว่าน่าจะมีนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองถามว่า อำนาจของดวงแก้วมณีจะทำให้ผู้เป็นเจ้าของเป็นเช่นไร อำนาจของดวงแก้วมณีจะทำให้ผู้เป็นเจ้าของเป็นเช่นไร กอไก่ได้ทุกสิ่งที่ปรารถนา ขอไข่เป็นอมตะไม่แก่ชรา คอควายพ้นจากภัยอันตราย งองูเหาะเหินเดินอากาศได้ นักเรียนต้องลองตอบดูก่อนนะคะ แล้วพอคุณครูเฉลย นักเรียนก็จะรู้ว่านักเรียนมีความรู้ขนาดไหนนะคะลูก คำตอบที่ถูกต้อง นักเรียนตอบเสร็จกันหรือยัง เสร็จแล้วนะคะอ่าคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ ข้อคอควายค่ะ พ้นจากภัยอันตรายนะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สามถามว่า ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับนางเมขลา ข้อใดไม่เกี่ยวกับนางเมขลา นะคะ คิดให้ดีนะคะ นางเมขลาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทำให้เกิดอะไร อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับนางเมขลาเลยนะคะ กอไก่ทำให้เกิดฟ้าแลบ ขอไข่ทำให้เกิดฝนตก คอควายคอยรักษามหาสมุทร งองูช่วยเหลือผู้คนจากเรือแตก คุณครูคิดว่าส่วนใหญ่ข้อนี้นักเรียนจะตอบได้ เพราะฉะนั้นข้อที่ไม่เกี่ยวข้องก็คือข้อ ข้ออะไรคะ ข้อขอไข่ค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อมาดูข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ คำที่ขีดเส้นใต้ คำใดมีความหมายแตกต่างจากข้ออื่น คำที่ขีดเส้นใต้ คำใดมีความหมายแตกต่างจากคำอื่น กอไก่ ชูช่วงดวงมณี เขาขีดเส้นใต้คำว่าดวงมณีนะคะ ขอไข่ อยู่วิมานมณีนิน คอควายนางก็โยนวิเชียร งองูถือจินดาดวงดาว นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ ที่มันไม่ความหมายมันแตกต่างจากข้ออื่นไป ลองคิดสิคะ ถ้านักเรียนตอบถูกนี่แสดงว่านักเรียนเก่งนะคะ มีความรู้พอสมควร พร้อมกันแล้วคุณครูจะเฉลยแล้วนะคะเพราะฉะนั้น คำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรคะคำว่ามณีนินนะคะมณีนินจะหมายถึง วิมานแก้วซึ่งแตกต่างจากตัวเลือกอื่นที่มีความหมายว่าดวงแก้ว นะคะ มณีนินเนี่ยเป็นวิมานแก้วซึ่งแตกต่างจากตัวเลือกอื่นซึ่งหมายถึงดวงแก้วนะคะ มณีนินก็คือที่อยู่ นะคะที่อยู่ ของนางฟ้านางสวรรค์ ข้อ ข้อใดถูกต้องตามเนื้อเรื่อง เรามาคิดกันนะคะกอไก่รามสูรมีขวานเพชรเป็นอาวุธ ใช่ไหมคะตามเนื้อเรื่องนะคะต้องถูกต้องนะคะ ขอไข่รามสูรต้องการจับนางเมขลาไปเป็นชายา ใช่ไหม คอควายนางเมขลาเป็นธิดาของพระอินทร์ งองู นางเมขลาแย่งดวงแก้วมณีจากรามสูร เพราะฉะนั้นนะคะคุณครูคิดว่าข้อนี้มีคนตอบถูกต้องเยอะแยะมากมาย คำตอบที่ถูกต้องก็คือ กอไก่นะคะรามสูรมีขวานเพชรเป็น อาวุธนะคะ ข้อที่หก ข้อใดไม่ใช่ตัวละครในเรื่องนี้ ข้อใดไม่ใช่ตัวละครในเรื่องนี้ข้อนี้นักเรียนก็น่าจะตอบถูกได้เยอะนะคะกอไก่ยักษ์มารขอไข่พญามังกร คอควายภูตผีปีศาจงองูเทวดานางฟ้า คำตอบที่ถูกต้องก็คือ คือ ภูตผีปีศาจ นะคะ เรามาดูข้อที่เจ็ดกันค่ะ ข้อที่เจ็ดบอกว่าตำนานเมขลากับรามสูร ปรากฏในวรรณคดีเรื่องใด นะคะ ตำนานเมขลากับรามสูรปรากฏในวรรณคดีเรื่องใด กอไก่ กาเพเรือ ขอไข่ บทเฮกล่อมพระบรรทม คอควายพระอภัยมณี งองูรามเกียรติ์ นักเรียนคิดว่าน่าจะเป็น ข้อไหนนะคะ คิดได้ยังอ่านะคะถ้าคิดได้แล้วเราไปดูคำตอบพร้อมกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นในตำนานเมขลากับรามสูรก็จะปรากฏในวรรณคดีเรื่อง บทเฮกล่อมพระบรรทมนะคะ ข้อที่แปด ขันปัจฉิมคิมหันถึงวสันตฤดู ฟ้าคำรนฝนฟู เสียงสู้สู้สาดเซน นะคะ คิมหันก็คือฤดูอะไรคะ ฤดูร้อน วสันตฤดูก็คือฤดู อะไรคะ ฤดูฝน คำประพันธ์ข้างต้นควรจะหมายถึงเดือนใด นะคะ คำประพันธ์ข้างต้นควรจะหมายถึงเดือนใด กอไก่เดือนมกราคม ขอไข่เดือนเมษายน คอควายเดือนพฤษภาคม งองูเดือนพฤศจิกายน นักเรียนว่าน่าจะเป็นเดือนใดคะ ในเรื่องนี้ นะคะ มันน่าจะเกิดที่ฤดูใดเดือนใดนะคะ ถ้านักเรียนคิดได้แล้วคุณครูจะเฉลยนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยัง พร้อม พร้อมดูหรือยัง บางคนน่าจะทำได้ บางคนทำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ นักเรียนจะได้จำได้ว่าข้อที่ถูกมันคือข้อไหน เพราะฉะนั้น ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อ ข้อคอควายเดือนพฤษภาคม คราวนี้เรามาดูคำเฉลยแต่ละเดือน อย่างเดือนมกราคมนะคะ จะอยู่ในช่วงของฤดูหนาว เดือนเมษายนก็จะอยู่ในช่วงของฤดูร้อนก็คือขิมหัน เดือนพฤษภาคมก็จะอยู่ในช่วงฤดูฝนก็คือวสันตฤดู ส่วนเดือนพฤศจิกายนก็จะอยู่ในช่วงฤดูอะไรคะ ฤดูหนาวนั่นเอง ข้อที่เก้า ข้อที่เก้านะคะ คิดจะใคร่ได้แก้ว เลิศแล้วแววไว แกว่งขวานชาญชัย โลดไล่เทวา พฤติกรรมข้างต้นของรามสูรตรงกับข้อใด นะคะ กอไก่พาลเกเร ขอไข่โลภมาก คอควายเหี้ยมโหด งองูอารมณ์ร้อน นะคะ นักเรียนคิดว่ารามสูรน่าจะมีนิสัยอย่างไรนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ คุณครูคิดว่าบางคนตอบได้ ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่พาลเกเรนะคะ คำว่าพาลเกเรก็หมายถึง ชอบรังแกผู้อื่น หาเรื่องทำให้เดือดร้อน ซึ่งตรงกับพฤติกรรมของรามสูรที่อยากได้แก้วจนต้องกว้างขวานใส่นางเมขลา ต่อมาเรามาดูข้อที่สิบนะคะ ข้อที่สิบ นะคะ บทกลอนบอกว่ายักษ์โถมโจมโจรนางก็โยนวิเชียร หลีกลัดฉวัดเฉวียนว่อเวียนวงวนนะคะก็คือตอนที่นางเมขลาทำไมคะ โยนดวงแก้วล่อรามสูรใช่ไหมคะให้ขว้างขวานมานะคะข้อใดคือลักษณะนิสัยของนางเมขลา นะคะ ดังคำประพันธ์ข้างต้นจะโดนยักษ์รามสูรเอาขวางกว้านแล้วแสดงว่านาง เป็นคนเช่นไรนะคะกอไก่กล้าหาญขอไข่เฉลียวฉลาดคอควายรื่นเริงงองูเสียสละ ข้อนี้ครูก็ว่าส่วนใหญ่จะตอบได้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ กอไก่นะคะซึ่ง นางมีนิสัยที่กล้าหาญอย่างมากเลยนะคะ เราก็มาสรุปความรู้กันค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของตำนานเมขลากับรามสูรเนี่ยนะคะเป็นวิธีการอธิบายถึงปรากฏการณ์ธรรมชาติ ของคนสมัยโบราณโดยเชื่อมโยงกับความเชื่อของคนไทย ลักษณะนิสัยของนางเมขลากับรามสูรนะคะ สะท้อนให้เห็นว่าแต่ละคนย่อมมีทั้งส่วนดีและส่วนไม่ดีนะคะเราจึงควรเลือกนำส่วนที่ดีมาเป็นแบบอย่างนะคะ คุณครูคิดว่าในชั่วโมงนี้นักเรียนก็จะได้รู้เรื่องราวหรือตัวตนของรามสูรกับเมขลามากขึ้นได้รู้จักตำนานฟ้าแลบฟ้าผ่าฟ้าร้องมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูก็บอกเหมือนเช่นเคยค่ะว่าเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปนะคะนักเรียนก็ลองมาเรียนรู้ว่า เอ่อมันจะมีคำกรอนที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะให้นักเรียนฟังในคลิปต่อไปนะคะวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ